ถึงประมาณ7กิโลอะค่ะ7ถึง 10กิโล
ค่ะ ค่ะ
ก็จะหลักๆก็จะช่วยผู้โดยสารยกขึ้นแล้วก็เก็บของ
ค่ะเอ๊ะแล้วมีไหมคะว่าเพราะปกติพวก
พวกนี้ค่ะ
handbag
ค่ะ
ไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะคะต้องพูดอย่างนี้ว่าปกติทางสายการบินเนี่ยไม่ได้ชั่งน้ำหนัก
ค่ะ ค่ะ
handbag แล้วมีไหมคะที่หรือส่วนใหญ่จะเกิน10กิโลไหมคะ
โอ้ก็มีเยอะ
เยอะเลยใช่ไหมคะค่ะ
เยอะเลยใช่ค่ะ
เรียกว่าโอ้โห เรียกว่าต้องแบก
ต้องแบก
สิ่งหนักๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ทำให้คุณทัชชาเนี่ยมีอาการ
มีอาการปวดหลัง
ปวดหลังนะคะปวดบริเวณไหนคะ
ใช่ค่ะ จะปวดบริเวณตรงกลาง
ค่ะตรงกลางหลัง
หลัง ใช่
นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากเรื่องเวลาที่แบกของหนักๆของผู้โดยสารแล้วยังมีปัญหาอื่นๆอีกไหมคะ
ค่ะ ก็อย่างเช่น บางทีเราเข็น cart
ค่ะ
อาหารเครื่องดื่มบนเครื่องบินอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็บน
ค่ะ
cart มันก็จะ มีอาหาร มีเครื่องดื่มซึ่งก็จะหนักพอประมาณแล้วบางทีระหว่างที่เราเข็นอยู่เนี่ยก็จะมี turbulence
ค่ะ
หรือว่า ตกหลุมอากาศ
คล้ายๆว่าช่วงตกหลุมอากาศนะคะ
ใช่ซึ่งบางทีกัปตันไม่ได้บอกเราล่วงหน้าบางทีมันเป็นช่วงที่วึบลงไป
ค่ะ อืม
ระหว่างที่เราเข็น cart อยู่ก็จะมี cart อาจจะไหลไปได้ถึงแม้ว่าเราล็อกแล้วก็ตามแต่บางทีมันสั่นมันแรงอะไรก็จะล้มมาได้
ค่ะ ก็คือล้มไปทั้ง cart เลยขยับไปทั้ง cart ใช่ไหมคะ
จะอาจจะไม่ใช่จะขยับใช่ค่ะก็คือเคยเกิดกรณีที่ว่าล้มทับหลังเราเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อคือหมายถึงตัวคุณทัชชาถู
ใช่ใช่ถูกตัว cart ล้มทับ
กตัว cart อืม
ค่ะ
แล้วตอนล้มเนี่ยค่ะมีอาการอะไรไหมคะตอนนั้น
ก็มันก็จะเจ็บชาๆเลยแต่ว่าระหว่างเพราะว่าเราอยู่บนเครื่องเนี่ยเราจะทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
คือเราก็ต้องแก้สถานการณ์ในการก็คือต้องกลับมาทำงานทันที
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะก็คือก็หลังจากที่ลง
อืม
flight มาแล้วถึงจะสามารถมาหาคุณหมอได้
อืมค่ะแล้วพอหลังจากมาเริ่มพบกับอาจารย์ลดาวัลย์ใช่ไหมคะค่ะอาการตอนนั้นเนี่ยอาจารย์ลดาวัลย์ตรวจร่างกายแล้วบอกว่าอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ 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 ใช่ คุณหมอก็บอกว่า คือกระดูกสันหลังเหมือนจะเบี้ยวไปทุกส่วนเลยตั้งแต่ไหล่ลงมา
ค่ะ อืม
ทุกอย่างคอไหล่เบี้ยวหมดเลย
ค่ะ
ใช่คุณหมอก็จะวิเคราะห์
อืม
ค่ะ
แล้วคุณทัชชามองว่า ตรงเนี้ยนะคะพอหลังจากมาเรียนรู้ดุลยภาพบำบัดแล้วท่าบริหารต่างๆคุณทัชชา
ค่ะ
ต้องทำไหมคะ
คือจำเป็นเลยที่จะต้องทำ
อืม จำเป็นเลยใช่ไหมคะ
จำเป็นมากๆใช่ค่ะแก่การบริหาร
ค่ะ
ของเรามันก็จะช่วย
อืม ค่ะ
ลดอาการ ได้เยอะมาก
อืม
ค่ะ
ก็คือ
แต่ต้องขยันทำนะ
ต้องขยันทำใช่ไหมคะคือพูดง่ายๆว่าคุณทัชชาสังเกตเลยว่าถ้าช่วงไหนหยุดทำไป
ต้องขยันทำใช่ค่ะ ไม่ทำใช่
จะมีอาการ
ใช่อาการก็จะกลับมาปวดอีกเพราะว่าเรายังต้องทำงานในลักษณะนี้อยู่แล้วเราก็ต้องเจอเหตุการณ์อย่างนี้อยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้น
ลักษณะนั้นไหมคะ ค่ะ ก็เรียกว่าสวยได้แต่ก็ต้องดูแลตัวเองควบคู่กันไปใช่ไหมคะ
ถูก ใช่ค่ะเพราะว่าเราสามารถเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
อย่างนี้ได้ตลอดอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ก็เรียกว่าถ้าคนโดยทั่วไปจริงๆเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ทุกคนก็แบกของหนักนี่เรียกว่าทุกคนก็ทำนะคะ
ใช่ คือจริงๆไม่จำเป็นด้วยอาชีพแอร์คืออาจจะเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่เลยที่ใส่ส้นสูงไปทำงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเราก็เวลาไปทำงานข้าวของอุปกรณ์
ค่ะ
ต้องแบกใส่กระเป๋าอยู่แล้วอย่างเช่นพวกเครื่องสำอางโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ ค่ะ
iPad ทุกอย่างคืออยู่ในกระเป๋าคือเราต้องแบก
บวกกันแล้วเนี่ยน้ำหนักเนี่ยน่าจะเกิน5 กิโลได้
ใช่เจอ ถูกต้องค่ะ
นะคะ โหเรียกว่าทุกคนเนี่ยเรียกว่าสาวออฟฟิศทั่วๆไปเนี่ย
ใช่ใช่เป็นเรื่องปกติเลยของสาวออฟฟิศด้วยค่ะที่จะต้องแบกของหนัก
อืม ค่ะซึ่งมันก็ทำให้กล้ามเนื้อด้าน่ใดด้านหนึ่งของเรามันโหลดไป
ใช ใช่ใช่ถ้าสมมติว่าสะพายก็ซ้ายขวาแล้วแต่ว่าเราจะสะพายด้านไหนก็คือบอกได้เลยว่า
ค่ะ
มันมีปัญหาแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวลองไปดูรูปดีกว่านะคะเพราะว่าหลายๆคนมองว่าเอ๊ะแบกของหนักเนี่ย มันจะมีผลยังไงเพราะว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าเรื่องกล้ามเนื้ออะไรไม่เราไม่ใช่หมอเราไม่ต้องสนใจแต่จริงๆไม่ได้จำเป็นจะต้องรู้ชื่อกล้ามเนื้อนะคะแต่แค่ทราบคร่าวๆเฉยๆว่าลักษณะของกล้ามเนื้อเนี่ยมันเป็นยังไง
ผลยัง ยัง
มันพาดอยู่ลักษณะไหนแล้วจริงๆมันมีหลายทิศทางนะคะเพราะว่าจริงๆมันทำให้เวลาที่เรายืดหรือว่าตอนที่เรา ออกกำลังกายหรือว่า
exercise ค่ะ
exercise ท่าต่างๆเนี่ยนะคะเราก็สามารถยืดกล้ามเนื้อได้อย่างถูกต้องมากขึ้นแล้วก็สามารถคล้ายๆว่าเป็นหมอตัวเอง
ถูก ใช่แล้ว
วิเคราะห์ตัวเองแล้วก็ดีที่สุดอะค่ะเป็นคนที่ยืดกล้ามเนื้อได้ดีที่สุดคือตัวเราเอง
เราเองค่ะ
ถูกไหมคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
คนอื่นๆเนี่ยถ้ามายืดกล้ามเนื้อให้เราเนี่ยไม่รู้ว่า
จุดไหนที่เรา
จุดไหนที่ใช่แล้วก็โดยเฉพาะบางทีหมอนวดนะคะอาจจะมีการกดที่แรงเกินไปแต่ตัวเราเนี่ยมันจะมีการสปริงเมื่อเราทำเขาเรียกว่าทำท่าหนึ่งนะคะกล้ามเนื้อมันก็จะมีการหย่อนและคลายนะคะเราก็จะสามารถเนี่ยยืดตัวเองได้อย่างดีนะคะภาพนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างคุณจิ๊บคงจะเรียกว่าคุ้นๆอยู่แล้วนะคะเพราะว่าจริงๆ
มีปัญหา ค่ะ
ต้องเรียกว่าเวลาไป
พบคุณ
พบคุณหมอใช่ไหมคะพบคุณหมอ เวลารักษาด้วยภาพบำบัดเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์ลดาวัลย์ก็จะเน้นเรื่องโครงสร้างกล้ามเนื้อนะคะจนเรียกว่าทุกๆคนเนี่ย
สร้าง ค่ะ
ถึงไม่ใช่คนในวงการแพทย์นะคะต้องบอกว่าคุณณชาก็
เราก็ทำได้ ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะแต่ว่าก็เรียกว่ากล้ามเนื้อนี้ก็คุ้นแล้วนะคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยจะต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าการแบกของหนักหรืออุบัติเหตุต่างๆนะคะซึ่งก็จะยืดกล้ามเนื้อได้อย่างถูกต้องนะคะลองไปดูส้นสูงดีกว่านะคะภาพนี้เป็นภาพที่น่าสนใจมากนะคะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย
ค่ะ อือฮึ โดยตรงค่ะ ค่ะ
เรียกว่าส้นสูงลองดูภาพด้านบนซ้ายนะคะง่ายๆเลยเขาเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง
ค่ะ
ถ้าเป็นใส่รองเท้าเรียบนะคะซ้ายบนเลยนะคะเล็กๆนะคะเป็นผู้หญิงสองภาพนะคะ
ส้นเตี้ย ค่ะ ค่ะ
อันหนึ่งใส่รองเท้าไม่มีส้นทางซ้ายทางขวา
ค่ะ ค่ะ สองชั้นส้นสูง
ใส่รองเท้าส้นสูงลองดูลักษณะกระดูกสันหลังอาจจะต้องเพ่งนิดนึงนะคะมันเป็นเอิญภาพนี้ไม่ได้ขยายมาแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมเห็นเนี่ยลองดูแกนสันหลังที่เขา ทำมุมนะคะ ลักษณะเนี่ยพอใส่ส้นสูงส้นเตี้ยก่อนแล้วการรับน้ำหนักของกระดูกสันหลังเนี่ยมันก็จะลงแนวดิ่งธรรมดาตามธรรมชาติของมนุษย์
ค่ะ ค่ะ
แต่พอภาพที่2ล่ะคะพอเป็นส้นสูงแกนสันหลังเนี่ยมันมีการบิดเพราะว่า เขาเรียกว่าทิศของหรือมุมองศาของเท้าที่ทำกับพื้นนะคะมันมีการเปลี่ยนแปลงไปก็ส่งผลถึงกระดูกสันหลังดังนั้นมันส่งผลต่อๆกันนะคะ ต่อมาภาพข้างล่างลงมาสังเกตเห็นไหมคะว่าความสูงของรองเท้ามีผลกับ
ก็มีผล
แรงน้ำหนักที่ลงกับ ตัวกระดูกเท้าใช่ไหมคะถ้าเกิด กระดูกลองสังเกตสิคะว่าถ้าส้นเตี้ยเป็นไงคะคุณทัชชามองเห็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ถ้าเป็นส้นเตี้ยเป็นไงคะน้ำหนักลง 22% ใช่ไหมคะแล้วถ้าเป็นส้นสูงที่สุด
22% ค่ะ 50 57%
57 สูงขึ้นมาอีก เรียกว่ากระโดดทีละ
79 ใช่
20% เลยนะคะเขาเรียกว่าความสูงความสวยความสูงมากับน้ำหนักที่โหลดลง
ค่ะ มีผล
กระดูกเท้านะคะ
นคร
คราวนี้ภาพที่เห็นเนี่ยนะคะส่วนภาพใหญ่ๆเนี่ยทำให้เห็นเฉยๆว่าถ้าเราเปิดผิวหนังออกไปนะคะแล้วก็เปิดกล้ามเนื้อออกไปนะคะก็จะเห็นกระดูกลักษณะการทำมุมแล้วเห็นกระดูกที่เท้าใช่ไหมคะที่มีผิวหนังปิดอยู่
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
จริงมันกระดูกมันท่อนเล็กๆนะคะจริงเหมือนมือเลยนะคะแต่ถ้าเกิดเราเอียงขึ้นเรื่อยๆเป็นไงคะ
เลข มันก็จะ
สิ่งที่รับน้ำหนักคือคล้ายๆกระดูกปลายนิ้วอะค่ะ
นิ้วค่ะอืม
ซึ่งมันก็มีโอกาสที่ทำให้กระดูกเสื่อม
ค่ะ
ถูกไหมคะหรือว่าเกิดการล้าตรงข้อตรงนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะคราวนี้บอกว่าให้เลือกใส่ส้นสูงคงเป็นไปไม่ได้นะคะแต่ว่าท่าของที่คุณจิ๊บทำ
ค่ะ ไม่ได้ใช่ค่ะ อืม
มีใช่ไหมคะที่สามารถจะเพิ่มการ
ค่ะ
ลดแรงกระทำต่อเท้าได้นะคะก็คือสมมุติว่าเวลาคุณจิ๊บอยู่บน
ค่ะ บนเครื่อง
เครื่องนะคะ
ลงว่างค่ะ
ค่ะก็ยังไงนะคะคุณจิ๊บทำยังไง
ก็จะถ้าสมมติว่าว่าง
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขอให้ซูมนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่างเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็คืออยู่ในเครื่องเนี่ยคุณจิ๊บก็ถอดรองเท้าใส่รองเท้าส้นเตี้ยใช่ไหมคะซึ่งมีการเปลี่ยนแล้วยังไงต่อนะคะ
ขออนุญาต ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ก็เราก็จะนั่งหลังตรง
ค่ะ
นะคะแล้วก็ยืดเท้าออกมา
ค่ะ
สองข้างนะคะ ให้ดูแล้วกันยืดแล้วก็
ทำทีละข้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคือง่ายๆเลยนะคะก็คือ
ก็
จริงก็คือจริงๆคือคุณจิ๊บถอดรองเท้าใช่ไหมคะเวลาอยู่บนเครื่องเนาะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็จะยืดนั่งหลังตรงนะคะแล้วก็ยืดเท้าขึ้นไปให้สุดเท้าตึงใช่ค่ะ
แล้วก็ ค่ะ เข่าตึงใช่ไหมคะ ค่ะ
แล้วก็เราก็จะ เขาเรียกว่า
กระดกข้อเท้านะคะกระดกข้อเท้าขึ้นให้น่องตึงเลยใช่ไหมคะ
กระดกข้อเท้าเข้ามา ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็จะ
แล้วค้างไว้
10
ค่ะ
วินาทีแล้วก็จะทำสลับกันไปสองเท้าสองข้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นท่าบริหารง่ายๆ
เรียกว่าท่าง่ายๆนะคะแต่มันเป็นการคล้ายๆว่ายืดตัวกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็เป็นการคล้ายๆว่า
ใช่ ยืด ใช่ค่ะ
ถ้ามีเวลาก็พักมาใส่ส้นเตี้ยนะคะเพื่อให้
ใช่ระหว่างที่อยู่บนเครื่องพอ
ค่ะ
เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นรองเท้าส้นเตี้ยละ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าถ้าสาวๆที่อยู่ในออฟฟิศ
ออฟฟิศอันนี้ค่ะ
นะคะก็ส่วนใหญ่ง่ายๆก็คือถ้าอยู่ในออฟฟิศทำไงคะเปลี่ยนเป็น
นั่ง เปลี่ยนรองเท้า slipper อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เห็นหลายๆคนทำนะคะ
ค่ะก็เป็นการผ่อนคลายด้วยวิธีหนึ่งและอย่างสำหรับพวกคนที่นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
บ่อยๆนะคะเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อวิธีที่ดีมากๆคือพยายามอย่านั่งอยู่เฉยๆพยายามให้มีการออกกำลังกาย
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะเรียกว่ายืดกล้ามเนื้อตลอดเวลานะคะจริงๆปกติเนี่ยคุณจิ๊บต้องทำมากกว่านี้ใช่ไหมคะมีท่าที่สามารถช่วยยืดด้านบนด้วยใช่ไหมคะ
ยืดกล้ามเนื้อ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ก็จะมีท่ายืดปลายแขนนะคะ
ค่ะ
เราก็ยืดแขนออกมาให้ตรง
ค่ะ
นะคะแล้วก็ใช้นิ้ว3นิ้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
สองแขนของเราต้องยืดให้ตรงนะคะสอง
ค่ะจริงๆอันนี้ก็คือเป็น4ท่ามาตรฐานของอาจารย์ลดาวัลย์ถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่เอาวันที่ท่านี้ง่าย
ซึ่ง
ค่ะ
ในครึ่งแรกนะคะคือคุณยุพาภัคก็บอกไปแล้วว่าดูเหมือนจะง่ายแต่จริงๆเกิดประโยชน์นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ลองทำตามไปเลยก็ได้นะคะ
ค่ะก็ยืดแล้วก็ใช้ประมาณ3นิ้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หักข้อมือพลิกข้อมือค่ะ
ค่ะข้อมือ ค่ะแขนตึงเลยนะคะข้อศอกตึงสองข้างนะคะ
แขนตึงค่ะ ใช่ค่ะ
จับที่โคนนิ้ว
ค่ะเนี่ยค่ะ
ใช่ไหมคะโคนนิ้ว 3นิ้วใช่ไหมคะแต่ว่าจุดหักคืออยู่ที่ข้อมือนะคะอันนี้ไม่ใช่ลำละครนะคะหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นการดัดนิ้วไม่ใช่ดัดนิ้วนะคะคืออันนี้เป็นการดันให้เอ็นที่ติดลงมาถึงข้อมือนะคะตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ ใช่ค่ะ ค่ะ
ขอชี้นิดนึงนะคะตรงนี้ค่ะเป็นจุดหมุนนะคะตรงนี้ตำแหน่งนี้นะคะเป็นจุดหมุนนะคะไม่ใช่ตรงนี้นะคะหลายๆคนจะเข้าใจผิดคิดว่าตรงนี้นะคะเห็นไหมคะคุณจิ๊บเขาจะพยายามดึงตรงนี้มันจะมีเอ็นยึดลงมาถึงนี้ซึ่งมันจะเป็นการยืดได้ทั้งหมดเลยนะคะอันนี้ท่านี้แล้วก็ต้องมีกรีดลงใช่ไหมคะ เมื่อกี้มียืดขึ้นใช่ไหมคะให้คุณจิ๊บทำนะคะคุณจิ๊บทำแบบนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็กริด ใช่ค่ะ
กรีดนิ้วเขาเรียกว่าเป็นการยืดทั้งถ้าเป็นภาษาหมอก็คือกล้ามเนื้อ
ใช่
flexion แล้วก็ extension นะคะก็คือกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านฝ่ามือกับกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านหลังมือนะคะมันรวมไปถึงกล้ามเนื้อที่
ค่ะ
ยึดมาจนถึงข้างหลังเลยนะคะเราต้องทำสองข้างไหมคะคุณจิ๊บ
ค่ะ ค่ะ ควรจะทำ
ควรจะนะคะทำสักกี่ครั้งดีคะอย่างนี้
ทุกค่ะ ทำสักประมาณ10ครั้งสลับกันไป
ค่ะ ค่ะ10 ครั้งสลับกันไปแต่ว่าทุกอย่างต้องทำช้าๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีท่าอะไรนะคะรู้สึกว่าจะเป็นท่าที่ง่ายมากเลยท่านี้
โอ้เหมือนถ้าเอื้อมไปหยิบ
เอื้อมไปหยิบของนะคะคือ
ของ ก็ซ้ายขวาเอื้อมไปแล้วก็พยายามเหมือนแบบแขนตรึงตึง
แขนข้างนี้ตึงแล้วข้างนั้นควรจะยังไงนะคะอ๋อก็คือปล่อยอาจจะแตะปลายเก้าอี้นะคะก็คือยื่นหลังตรงใช่ไหมคะค่ะแล้วก็เอื้อมไปหยิบ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ถูกค่ะแล้วก็ยืด
เหมือนเอื้อมคำว่าเอื้อมอาจจะมองแล้วเหมือนจะชูมือธรรมดานะคะแต่ว่าจริงๆแล้วคุณจิ๊บจะรู้สึกตรงหน้าอกแล้วก็ด้านหลังจะต้องเป็นการยืดนะคะเหมือนเอื้อมไปหยิบของที่ไม่ถึงสักทีให้ความรู้สึกแบบนี้ใช่ไหมคะ
กัน ใช่ ถูกค่ะ
ค่ะมันก็จะเป็นการยืดหมดจริงๆเรียกว่าตั้งแต่ต้นคอ
ต้นคอลงมาค่ะ
นะคะต้นคอบ่าแล้วก็แขนลงมาถึงปลายนิ้วเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
เรียกว่าเกือบหมดแล้วนะคะเกือบครบทั้งตัวแล้วนะคะแล้วก็มันก็จะมีท่านั่งธรรมดานะคะที่จริงๆทำได้ทุกคนใช่ไหมคะ นั่งธรรมดาเตรียมพร้อม
นั่งหลัง
ยืดตรงใช่ไหมคะ
ตรงแล้วก็มือแตะ
ค่ะอันนี้คือทำได้ทุกที่เลยนะคะ
เก้าอี้ไว้ ทำได้ทุกที่ค่ะอย่าง
คือมองอาจจะหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าฮะแค่นี้เนี่ยนะ
มัน
มันจะช่วยอะไร
ค่ะ
ซึ่งจริงๆชีวิตประจำวันของเราทุกคนนะคะ จะเขาเรียกว่า tend to หรือว่า ค่อนข้างมีโอกาสจะนั่งค่อมลงมานะคะอย่างเช่นเราทำงานเราก็นั่งก้มใช่ไหมคะทุกอย่างนั่งทุกอย่างเราก็ก้มหน้าก้มหน้าก้มหน้าซึ่งจริงๆหลังเราเนี่ยนะคะมันค่อมลงมาโดยที่เราไม่รู้ตัวการที่ถ้านั่งเตรียมพร้อมอันนี้เฉยๆนะคะก็คือเป็นการยืดหน้าอกซึ่งภายในช่องทรวงอกก็มีปอด
ลองค่ะ
นะคะซึ่งเรียกว่ามันเป็นการเขาเรียกว่า ยืดกล้ามเนื้อที่ทำให้หายใจเข้าเขาเรียกว่าง่ายๆ
ค่ะ
breathing exercise นั่นเองใช่ไหมคะคุณจิ๊บทำแล้วเนี่ยจริงๆช่วงแรกเนี่ยตอนแรกคุณทัชชาบอกว่า ทำแล้ว ยังไม่ค่อยคล่องพอเริ่มทำคล่องคุณจิ๊บบอกว่าเหนื่อยใช่ไหมคะตอนนั้น
เหนื่อย ใช่ค่ะ
<laughs> บอกว่าเรียกว่าทำแล้วรู้สึกว่า
มันเป็นครั้งแรกค่ะแต่พอหลังจากนั้นเราทำไปเรื่อยๆเราก็จะเริ่มชินแล้วก็จะรู้
ค่ะ
step ของเราในการหายใจเข้าหายใจออกหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรียกว่าได้คล้ายๆว่าเป็นสมาธิอีกแบบหนึ่งไปด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะค่ะโอ้เรียกว่า
ค่ะ
อาชีพแล้วก็พฤติกรรมแบบนี้เป็นเขาเรียกพฤติกรรมของสาวยุคใหม่
สาว
นะคะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะแต่เราสามารถจะส่งเสริมสุขภาพของเราควบคู่กันไปได้ใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะยังไงขอให้คุณทัชชาเนี่ยฝากอะไรไว้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะก็จริงๆเรื่องออกกำลังกายเนี่ย
ค่ะ
คือมันเป็นเรื่องที่เราใกล้ตัวมากๆคือพยายามอย่าละเลยในการออกกำลังกาย
ค่ะ
แค่ยืด ผ่อนคลายกล้ามเนื้อแค่วันละประมาณ10นาทีหรือ20นาทีเนี่ยจริงๆก็พอแล้วแต่ว่าก็แค่อย่าลืมที่จะทำ
ค่ะ